บีมีน้ำพุด้วย สวยอ่ะ
มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็อ่านบางเล่มเนี่ยมีอายุเป็นพันปี
น้ำผึ้งเดี๋ยวเอามาใกล้ๆลูกว่าน้ำผึ้งมันจะมา
โอเค ถึงแล้วทุกคน
เรามีพ่อมีแม่ที่ทำให้
มาก สนุกจังเลย
ในวันพิพากษา
ภารกิจพิชิตใจลูก สนับสนุนโดยมาลายันซินไบโอเอ็กซ์และ BOGDX วัยเด็กเป็นช่วงเวลาพิเศษ เพราะเด็กๆ กล้าที่จะฝัน และใช้จินตนาการอย่างไร้ขอบเขต การที่ลูกฝันอยากเป็นอะไรก็ตาม คือสิ่งที่พ่อแม่ควรสนับสนุนเพื่อสร้างความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตัวเองว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้ามีความตั้งใจ วันนี้ทางรายการจึงขอแนะนำ 5 เทคนิคจากนักจิตวิทยาในการสอนลูกให้มี passion และเดินตามความฝัน 1. ทำความฝันของลูกให้ชัดเจน คือการทำให้ฝันเล็กๆ ของลูกชัดเจนมากขึ้น เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ 2. วาดแผนที่ การเดินทางตามความฝัน จะทำให้ลูกได้เห็นความฝันเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน ว่าสิ่งที่เขาฝันจะทำให้เขามีตัวตนอย่างไร 3. สร้างความพร้อมให้ลูกเพื่อทำตามความฝัน เพราะคนที่หมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ ต่อให้ไม่มีพรสวรรค์เลย ก็สามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำได้ 4. เชื่อมั่นในตัวเองของลูก และสนับสนุนให้ลูกเชื่อมั่นในตัวเอง การเชื่อมั่นในตัวเองของลูก เพราะความเชื่อมั่นที่พ่อแม่มีต่อลูกเป็นจุดเริ่มต้น ให้ลูกเชื่อมั่นในตัวเอง 5. พาลูกไปสัมผัสบรรยากาศในสิ่งที่ฝัน เช่น การพาลูกไปท้องฟ้าจำลอง หรือศูนย์วิทยาศาสตร์ หรือสถานที่อะไรก็ได้ที่ลูกสนใจ ให้เขาได้สัมผัสกับบรรยากาศจริง และวันนี้น้องฟิรอสจะพาเราก้าวเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการแสนสนุก มาลุ้นกันสิว่าน้องฟิรอสสนใจและใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร กับภารกิจสุดสร้างสรรค์ ระบายสี และอาชีพในฝัน
อ๋อ ขนสิงโตมันสีแดงเหรอครับ อ๋อ สีแดงนี่เอง
เฟยจะเอาสีครีมฝั่งนี้ก็ออกแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็ออก
อ๋อ ได้ครับ อ๋อ เป็นยังไงดียังไงดี โอ้ ทำไมขนของสิงโตมันเป็นสีฟ้าครับ ว้าว มีทั้งสีฟ้า สีส้มหมูสีหลากหลายเลยนะเนี่ย
แล้วก็
อืม
สีชมพูโอ้สีครีมอันนี้ก็มี
อ่านั่นน่ะสีครีม เก่งมากนี่โอ้เก่งมากนี่คือสิงโตของฟิโรสเหรอครับ โอ้สีอะไรบ้างเนี่ยครับ
มีสีน้ำเงินสีเหลืองสีครีมสีฟ้า สีเหลืองออกเขียวแล้วก็สีแดงสีฟ้า
โอ้เก่งมากครับ
แล้วก็สีแดงแดงแดง
อ๋อนี่หางเป็นสีแดงเหรอครับสนุกไหมครับวันนี้วาดโอ้หลากหลายสีสันมากเลยครับ
อยากไปเล่นเลโก้
อ๋อได้เลยครับไป โอ้แบบนั้นเหรอครับ อืม จะเอาอันไหนจะเอาอันไหน จะเลือกใช้แบบไหน โอ้อย่างนั้นเหรอครับ โอ้แล้วก็ยังไงต่อครับ ใกล้เสร็จแล้วนี่ มันสีสวยๆหน่อย สีส้มมีแค่นี้เหรอ รถอะไรครับนี่รถอะไร
รถแมคลาเรนก็จะวางตรงนี้
รถแมคลาเรน
วางคู่กับรถแข่ง
ช่วง ลุกมานสอนลูก
สอนลูกอย่างไรดี ก็สอนลูกแบบลุกมานอัลฮะกีมสิครับ คำถามเหล่านี้ น่าจะมีผู้ปกครองหลายท่าน ที่กำลังหาวิธีการที่จะสอนลูกที่จะพ้องอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบัน สอนลูกแบบลุกมานอัลฮะกีมลุกมานคือใคร ลุกมานเป็นบุคคลที่ปรากฏชื่อในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวถึงวิธีการรูปแบบ การสอนที่แฝงไปด้วยฮิกมะห์และวิทยาปัญญาถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปหลายพันปีจากยุคสมัยของลุกมานอัลฮะกีม จนถึงปัจจุบันคำสอนคำตักเตือนการกล่าวการอบรมของลุกมานอัลฮะกีมที่มีผลต่อลูกมีผลต่อลูกชายนั้นเป็นสิ่งที่สังคมเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาศึกษาเป็นบทเรียนเป็นวิธีการวันนี้ จะนำมาซึ่งบทเรียนที่เราจะนำมาใช้กับลูกหลานของเรา การสอนให้ลูกเรา มีความปราณีตมีความรอบคอบมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองมนุษย์นี่ นะครับการกระทำทุกอย่างของเราถึงแม้จะเป็นการกระทำความดีเพียงเล็กน้อยก็ดีหรือการกระทำความชั่วร้ายสิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ เมื่อเรารู้ว่าทุกการกระทำนั้นพระองค์ทรงรอบรู้ ถึงแม้ว่าเราจะทำความดี แต่เราไม่ได้รับการชมเชย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ ถึงแม้ว่าเรากระทำความชั่วหรือการกระทำไม่ดีทำในที่ที่ไม่มีใครเห็นแต่สิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ เพราะนั้นการสอนให้ลูกมีความตระหนักมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองแน่นอน ลูกๆเหล่านี้ก็จะมีความซื่อสัตย์ต่อบุคคลอื่น สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เขาได้มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกการกระทำได้ถูกบันทึกนะครับได้ถูกล่วงรู้จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากให้เราได้ใช้บทเรียนเหล่านี้ในการสอนนะครับในการปลูกฝัง ลูกๆของเราให้พวกเขาเหล่านั้นเติบโตขึ้นมาในสภาพที่เขามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฟิรอสอยากรู้ว่าฟิรอสโตไปอยากเป็นอะไรอะครับ
อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจทำไมอยากเป็นตำรวจล่ะครับ
จะเอาจับโจรป้องป้องปกป้องคนดี
อ๋ออยาก ปกป้องคนดีเก่งมากเลยอ่ะ หมายถึงว่าอยากเป็นตำรวจเพื่อที่จะจับคนที่ไม่ดีใช่ไหมมาทำโทษใช่ไหม แล้วก็จะคอยดูแลปกป้อง คนอื่นด้วยใช่ไหม บาบารู้ว่าพี่อยากเป็นตำรวจแล้วแต่ว่าไม่ว่าพี่จะเป็นอาชีพอะไรเนี่ยโตไปอยากเป็นอะไรก็ตามพี่ก็ต้องเป็นเด็กดีเป็นคนดีนะ เป็นเด็กที่เชื่อฟังของอัลลอฮ์นะเชื่อฟังของพ่อแม่ โอเคอ๋อเอาไว้จับโจรเหรอลูก โอเค แล้วฟิรอสก็พยายามหาเพื่อนที่ดีญะมาอะห์ที่ดีนะแล้วก็ห่างไกลจากเพื่อนที่เกเรเพื่อนที่ไม่น่ารักบาบาว่าฟิรอสไม่ควรไปคบนะพยายามหาเพื่อนที่ดีใช่ไหมฟิรอสมีเพื่อนที่ดีหรือยัง
มี
มีแล้ว
ไม่ว่าเด็กๆจะเติบโตขึ้นไปเป็นอะไร จะได้ทำตามความฝันของตัวเองหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเป็นคนดี มีน้ำใจ และเลือกคบหากับเพื่อนที่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เขาเป็นคนที่มีคุณค่า และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคม ขอขอบคุณของฮะดียะห์จากผู้สนับสนุนใจดี มาลายัน ซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX เพื่อเพิ่มพูนความรู้และดูแลสุขภาพแก่ครอบครัวคนเก่งนะครับ
เป็นแบบอย่างผู้ศรัทธา
ตอนต่อไปเตรียมพบกับน้องๆกลุ่มปัตตานีบาลานไบที่จะมาสร้างความป่วน วุ่นวาย และความสนุกสุดเหวี่ยง ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ กับภารกิจพิชิตใจลูก
เราคือเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักศาสนา